สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน หากคุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ ผมเชื่อว่าลึกๆแล้ว ใจของคุณกำลังแบกรับอะไรบางอย่างที่หนักอึ้งอยู่ใช่ไหมครับ หรือบางทีคุณอาจกำลังเผชิญกับพายุลูกใหญ่ในชีวิต ที่พัดกระหน่ำจนคุณรู้สึกว่าขาแทบจะยืนไม่ไหว ในนาทีที่ความมืดมิดปกคลุมใจ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ปัญหาที่อยู่ตรงหน้า แต่คือเสียงกระซิบจากจิตที่หลงผิดของเราเอง ที่หลอกหลอนว่าความทุกข์ครั้งนี้มันจะอยู่กับเราตลอดไป หรือฉันคงไม่มีวันมีความสุขได้อีกแล้ว ความคิดเหล่านี้เปรียบเสมือนกรงขังที่มองไม่เห็น ที่ขังเราไว้ในความสิ้นหวัง แต่วันนี้ผมไม่ได้มามือเปล่าครับ ผมมีประโยคเดียวที่เปรียบเสมือนวัคซีนและยาถอนพิษที่ดีที่สุดสำหรับหัวใจที่กำลังแตกสลาย ประโยคนี้ไม่ใช่คาถาอาคม แต่มันคือความจริงสูงสุดของจักรวาล ที่หากคุณเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ มันจะพลิกใจที่กำลังรุ่มร้อนให้กลับมาสงบเย็นได้ราวกับปาฏิหาริย์ ประโยคนั้นสั้นกระชับและทรงพลังครับ นั่นคือคำว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คุณอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ่อยจนรู้สึกชินชา แต่ผมขอให้คุณลองเปิดใจฟังสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เพราะผมจะพาคุณไปสำรวจเบื้องลึกของคำคำนี้ว่า ทำไมมันถึงเป็นกุญแจดอกเดียว ที่จะปลดล็อกพันธนาการแห่งความทุกข์ทั้งหมดที่คุณแบกไว้ และทำไมในยามที่มรสุมชีวิตถาโถม ประโยคนี้ถึงเป็นที่พึ่งพิงสุดท้ายที่เที่ยงแท้ที่สุด ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจวิธีใช้กุญแจดอกนั้น เราต้องเข้าใจก่อนว่า แม่กุญแจหรือต้นเหตุของความหนักอึ้งในใจเรา มันหน้าตาเป็นอย่างไร ลองมองดูชีวิตของเราในทุกวันนี้สิครับ โลกยุคปัจจุบันหมุนเร็วซี่จนเราแทบจะลืมหายใจ เราทุกคนต่างถูกโปรแกรมให้วิ่ง วิ่งไล่ตามความสำเร็จ วิ่งไล่ตามการยอมรับ เราพยายามสะสมสิ่งของ เงินทอง ชื่อเสียง เพื่อมาเติมเต็มหลุมดำแห่งความว่างเปล่าภายในใจ แต่คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ยิ่งเราวิ่งเร็วเท่าไหร่ เรากลับยิ่งรู้สึกเหนื่อยล้าและหนักอึ้งมากขึ้นเท่านั้น เหมือนกับเรากำลังแบกขยะที่มองไม่เห็นไว้บนบ่าตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัว ขยะเหล่านั้นคือความคาดหวัง คือความกังวล คือความยึดติดที่เราไม่ยอมปล่อยวาง สาเหตุที่เราทุกข์ขนาดนี้ เป็นเพราะเรากำลังเล่นบทบาทสมมุติเป็นเด็กน้อยริมชายหาดครับ ลองจินตนาการภาพตามนะครับ เราเพียรพยายามกอบทรายทีละกำมาสร้างเป็นปราสาททรายที่วิจิตรบรรจง เราสร้างชื่อเสียง สร้างตัวตน สร้างความรัก สร้างครอบครัว เหมือนกับการก่อปราสาททรายเหล่านั้น เราทุ่มเทแรงกายแรงใจด้วยความหวังว่า ปราสาททรายนี้จะตั้งตระหง่านอยู่ริมทะเลตลอดไป ตราบชั่วลูกชั่วหลาน แต่ความจริงของธรรมชาติ หรือคลื่นลมของมหาสมุทรไม่เคยรับรู้ความปรารถนาของเด็กน้อย เมื่อถึงเวลาคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงก็ซัดสาดเข้ามา บ้านเรือนที่เคยสวยงามย่อมต้องทรุดโทรม ทรัพย์สินที่หามาแทบตายย่อมเสื่อมค่าหรือเปลี่ยนมือ คนที่เรารักสุดหัวใจย่อมต้องพลัดพราก ไม่จากเป็นก็จากตาย เมื่อคลื่นซัดปราสาททรายพังลง เด็กน้อยผู้ไม่เข้าใจความจริงก็จะร้องไห้ฟูมฟาย เจ็บปวดเจียนตาย นี่แหละครับคือภาพสะท้อนของพวกเราทุกคน เราเจ็บปวดไม่ใช่เพราะคลื่นลมหรือเหตุการณ์ภายนอก แต่เราเจ็บปวดเพราะเรายึดติด อยากให้ปราสาททรายนั้นคงอยู่ตลอดไป ทั้งๆ ที่ความจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าใจมันหนักเกินรับไหว ลองหยุดวิ่งสักครู่ แล้วหันกลับมามองความจริงพื้นฐานที่สุด ที่ธรรมชาติพยายามกระซิบบอกเราอยู่ทุกวินาทีสิครับ ความจริงแรกที่ปัญญาจะบอกเราคือ ความนิ่งเฉยไม่มีอยู่จริง ชีวิตของเราก็เปรียบเสมือนสายน้ำครับ สายน้ำไหลเรื่อยไป ไม่เคยหยุดอยู่ที่จุดเดิมแม้แต่เพียงขณะจิตเดียว สายน้ำที่คุณเห็นในวินาทีนี้ กับสายน้ำในวินาทีถัดไป มันไม่ใช่สายน้ำสายเดิมอีกแล้ว ร่างกายและจิตใจของเราก็เช่นกัน มันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาตลอด แต่เราต่างหากที่พยายามจะฝืนธรรมชาติ ด้วยการอยากแช่แข็งทุกอย่างให้หยุดนิ่ง หากยังมองไม่เห็นภาพ ให้ลองหลับตาลงช้าๆ แล้วพิจารณาสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด นั่นคือลมหายใจของคุณเองครับ คุณจะพบสัจธรรมที่น่าอัศจรรย์ว่า แม้แต่ลมหายใจที่หล่อเลี้ยงชีวิตเราอยู่นี้ ก็ยังต้องอยู่ภายใต้กฎแห่งการเกิดขึ้นและดับไป ลมหายใจเข้าไม่สามารถคงอยู่ตลอดไปได้ มันต้องสิ้นสุดลงเพื่อเปิดทางให้ลมหายใจออกได้ทำหน้าที่ และเมื่อลมหายใจออกสิ้นสุดลง มันก็ต้องดับไปเพื่อให้ลมหายใจเข้าได้เริ่มต้นใหม่ เห็นไหมครับ นี่คือกฎเกณฑ์พื้นฐานที่สุดของจักรวาล กฎแห่งอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน การที่เราพยายามยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ ไม่ยอมให้มันผ่านไป เปรียบเหมือนเราพยายามจะกลั้นหายใจไว้ตลอดกาล ซึ่งผลลัพธ์มีเพียงอย่างเดียวคือ ความตายหรือความทุกข์ทรมาน การดีท็อกซ์วิญญาณที่แท้จริง จึงไม่ใช่การไปเสาะหาอะไรมาเติมเต็มเพิ่ม แต่คือการเรียนรู้ที่จะปล่อยให้กระบวนการธรรมชาติทำงานของมัน คือการยอมให้สิ่งเก่าดับไป เพื่อให้สิ่งใหม่ได้เกิดขึ้น
เมื่อเราเข้าใจกฎของธรรมชาติแล้ว ขั้นตอนต่อไปของการกู้คืนความสงบ คือการทำความเข้าใจโครงสร้างของจิตใจเราเอง เพื่อที่เราจะได้ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์อีกต่อไป ผมอยากชวนให้คุณจินตนาการภาพนี้ครับ ให้จิตเดิมแท้ของคุณเปรียบเสมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาล ว่างเปล่าและบริสุทธิ์ ท้องฟ้ามีศักยภาพในการโอบอุ้มทุกสรรพสิ่ง แต่ตัวท้องฟ้าเองไม่ได้เป็นสิ่งเหล่านั้น ส่วนความรู้สึกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความโกรธแค้น หรือความเครียด สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านเข้ามา เมฆขาวปุยสวยงามคือความสุข ส่วนเมฆฝนดำทะมึนคือความทุกข์ หรือขยะอารมณ์ที่เราสะสมไว้ ปัญหาใหญ่ของคนส่วนมากคือความเข้าใจผิดครับ เราเผลอคิดไปว่าเราคือก้อนเมฆฝนนั้น เมื่อความเศร้าเข้ามา เราก็บอกตัวเองว่าฉันเศร้า แล้วเราก็จมดิ่งลงไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับมัน แต่ความจริงก็คือ เมฆเหล่านั้นไม่สามารถลอยอยู่ตรงนั้นได้ตลอดไป ลมแห่งเหตุปัจจัยจะพัดมันเข้ามา และลมระลอกเดียวกันนั้นแหละ ที่จะพัดมันออกไป สุขและทุกข์ล้วนเป็นเพียงแขกผู้มาเยี่ยมไม่ใช่เจ้าบ้าน การดีท็อกซ์ใจเริ่มต้นด้วยการตระหนักรู้ว่า ท้องฟ้าไม่เคยแปดเปื้อนเพราะก้อนเมฆ ไม่ว่าพายุจะโหมกระหน่ำแค่ไหน ท้องฟ้าเบื้องหลังเมฆดำนั้นยังคงเป็นสีฟ้าสดใสและว่างเปล่าอยู่เสมอ หน้าที่ของเราจึงไม่ใช่การพยายามไล่ตะเพิดเมฆฝน หรือพยายามเอามือไปไขว่คว้ากอบโกยเมฆขาวไว้ เพราะยิ่งเรากำความสุขไว้แน่นเท่าไหร่ เรายิ่งคว้าได้แต่ความว่างเปล่า เนื่องจากความสุขไม่มีตัวตนให้ยึดถือ เมื่อความทุกข์พัดมาเหมือนพายุฝน ให้รู้ว่า อ๋อ นี่คือความทุกข์ ให้มองดูมันเปียกปอน ให้รับรู้ถึงความหนาวเหน็บ แต่อย่าได้ตีโพยตีพายหรือตะโกนด่าถ่อฟ้าฝน เพราะไม่นานฝนก็จะหยุดและฟ้าก็จะสาง การฝึกมองเห็นอารมณ์เป็นเพียงแขกแปลกหน้า จะช่วยให้เราไม่เผลอเก็บขยะเหล่านั้นเข้ามาหมักหมมไว้ในใจ สารพิษที่ร้ายแรงที่สุดและหนักที่สุดในใจคนเรา ไม่ใช่ความโกรธหรือความโลภเสียทีเดียว แต่มันคือรากเหง้าของสิ่งเหล่านั้น ซึ่งก็คืออัตตาหรือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรามองให้เห็นความจริง3ประการ หรือไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตา ความบังคับบัญชาไม่ได้ ลองพิจารณาร่างกายของเราดูสิครับ นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด ตั้งแต่เราเกิดมาร่างกายนี้ไม่เคยหยุดเปลี่ยนแปลง เซลล์เก่าตาย เซลล์ใหม่เกิด เส้นผมที่เคยดกดำก็งอกขาวแล้วร่วงหล่น ผิวหนังที่เคยเต่งติงก็เหี่ยวย่น หากร่างกายนี้เป็นของเราจริง และเราบังคับบัญชาได้จริง เราคงสั่งให้มันหยุดแก่ หยุดเจ็บ หรือหยุดเปลี่ยนแปลงได้ แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ ร่างกายนี้เป็นเพียงการประกอบกันของธาตุสี่คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่เรายืมธรรมชาติมาใช้ชั่วคราว เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืนสู่เจ้าของเดิม การที่เราหลงคิดว่าร่างกายนี้คือตัวเรา คือการสร้างภาระอันหนักอึ๋งกับจิตใจ เปรียบเสมือนคนที่แบกก้อนหินหนักๆเดินขึ้นภูเขามาตลอดชีวิต ก้อนหินนั้นคืออัตตา ตัวตนและความยึดติด เมื่อวันหนึ่งปัญญาเกิดขึ้น และเรายอมวางก้อนหินนั้นลง ความเบาสบายอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนก็จะปรากฏขึ้น นอกจากร่างกายแล้ว เรายังแบกหัวโขนทางสังคมไว้อีกมากมาย โลกใบนี้เปรียบเสมือนโรงละครโรงใหญ่ครับ เราต่างได้รับบทบาทหน้าที่ชั่วคราว เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นลูก เป็นเจ้านาย หรือเป็นลูกน้อง เราต้องสวมหัวโขนแสดงไปตามบทบาทให้สมจริงที่สุด แต่ความเครียดและความทุกข์มันเกิดจากการที่เราหลงบทบาท จนลืมไปว่าสักวันเมื่อม่านการแสดงปิดลง เราจะต้องถอดหัวโขน ถอดเสื้อผ้าอาภรณ์และคืนทุกสิ่งกลับสู่โลกวิญญาณ ชื่อเสียง เกียรติยศเป็นเพียงลมปากที่คนพูดถึงแล้วก็เงียบหายไป สิ่งเดียวที่จะติดตัวเราไปได้มีเพียงกรรม หรือการกระทำของเราเท่านั้น การตระหนักรู้เช่นนี้จะช่วยชะล้างความหลงระเริงในลาภยศสรรเสริญออกไปทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและเบาบายขึ้น เมื่อเข้าใจโครงสร้างของปัญหาแล้ว เรามาเข้าสู่ภาคปฏิบัติของการชำระล้างใจกันครับ หากคุณต้องการจะทำความสะอาดบ้านแห่งใจให้โล่งเตี้ยน เพื่อต้อนรับความสงบเย็น คุณต้องเริ่มจากสิ่งเหล่านี้ครับ
ข้อที่ 1 ทิ้งถ่านร้อนในมือ ชีวิตที่ผ่านมาคุณอาจสะสมความขุ่นข้องหมองใจไว้มากเกินพอแล้ว หลายคนเลือกที่จะกำความโกรธแค้นไว้ โดยคิดว่าเป็นการลงโทษอีกฝ่าย แต่หารู้ไม่ว่าการทำแบบนั้นก็เหมือนคุณกำก้อนถ่านแดงๆไว้ในมือ เพื่อหวังจะขว้างใส่คนอื่น แต่คนแรกที่ถูกไฟเผาไหม้มือจนปวดแสบปวดร้อนก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ การดีท็อกซ์ความโกรธคือการให้อภัย ซึ่งไม่ได้ทำเพื่อคู่กรณี แต่ทำเพื่อปลดปล่อยตนเองออกจากคุกมืดแห่งความอาฆาตพยาบาท ทิ้งถ่านร้อนในมือลงเสียเถิด แล้วคุณจะพบว่าไหล่ที่แบกโลกไว้เบาขึ้นอย่างอัศจรรย์ ข้อที่ 2 ฝึกจิตให้เป็นเหมือนกระจกเงา เทคนิคสำคัญในการรักษาใจให้สะอาดอยู่เสมอ คือการฝึกจิตให้เปรียบเสมือนกระจกเงา ธรรมชาติของกระจกเงาทำหน้าที่เพียงสะท้อนภาพที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นภาพกองขยะที่เน่าเหม็น หรือภาพดอกไม้ที่งดงาม กระจกไม่เคยบ่นว่าเหม็น และไม่เคยร้องขอให้ภาพดอกไม้อยู่ตลอดไป เมื่อภาพผ่านไป กระจกก็ยังคงใสสะอาดดังเดิม จิตประภัสระดั้งเดิมของเราก็เฉกเช่นกันครับ เพียงแต่ฝุ่นละอองแห่งกิเลสเข้าไปเกาะกลุ่ม การปฏิบัติธรรมคือการหมั่นเช็ดถูกระจกนี้เพื่อให้เห็นความจริงตามที่มันเป็น วิธีเช็ดกระจกคือการมีสติ รู้ทันอารมณ์ เมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธ เมื่อทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ แล้วปล่อยให้มันผ่านไป ไม่เก็บมากดทับถมไว้ในใจ และข้อที่ 3 เปลี่ยนความทุกข์เป็นครู เพื่อป้องกันไม่ให้ขยะอารมณ์กลับมาสะสมใหม่ เราต้องมีภูมิคุ้มกันทางใจที่แข็งแรง นั่นคือการมองเห็นประโยชน์ของความทุกข์ ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิต ล้วนเป็นครูผู้สอนธรรมะ
ยามเจ็บป่วย สอนให้เห็นความเปราะบางของสังขาร ยามถูกนินทา สอนให้เห็นธรรมดาของโลกธรรม ยามสูญเสีย สอนให้เห็นความไม่เที่ยง ความทุกข์นี่แหละครับ คือวัตถุดิบชั้นดีในการสร้างมหาบุรุษ เพชรแท้ต้องผ่านการเจียระไน ใจคนจะแกร่งได้ต้องผ่านบททดสอบ กลับมาที่ประโยคเดียวของเราครับ ในวินาทีที่คุณรู้สึกว่ารับมือไม่ไหว จิตที่หลงผิดจะหลอกคุณว่าความเจ็บปวดนี้จะคงอยู่ตลอดกาล แต่ขอให้คุณเชื่อในจิตที่รู้ตื่น ที่จะกระซิบเตือนเบาๆว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ลองพิจารณาดูสิครับ ความโกรธที่เคยแผดเผาใจเราเมื่อ 10 ปีก่อน ตอนนี้อยู่ที่ไหน ความรักที่ทำให้เรานอนไม่หลับเมื่อ 5 ปีก่อน ตอนนี้รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ทั้งหมดล้วนเลือนหายไป กลายเป็นเพียงภาพทรงจำสีจางๆ ยืนยันชัดเจนว่าไม่มีอารมณ์ใดคงทนถาวร ความมืดมิดที่สุดย่อมมาก่อนแสงสว่างเสมอ ดวงอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้าไม่เคยหายไปไหน มันเพียงแค่เดินทางไปให้แสงสว่างแก่ที่อื่น แล้วจะวนกลับมาใหม่ ปัญหาและอุปสรรคก็เช่นกัน มันเป็นเพียงบททดสอบชั่วคราว การเข้าใจความจริงเรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราใช้ชีวิตอย่างคนสิ้นหวัง หรือยอมจำนนนะครับ ตรงกันข้าม การเข้าใจว่าเวลาของเรามีจำกัด จะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีพลัง และเห็นคุณค่าของเวลามากที่สุด เราจะเปลี่ยนความกลัวตายให้กลายเป็นการเตรียมตัว เปลี่ยนความกลัวพลัดพรากให้กลายเป็นการทะนุถนอมช่วงเวลาที่ได้อยู่ร่วมกัน ความสุขที่แท้จริงที่เราค้นพบหลังจากการชำระล้างใจ ไม่ใช่ความสุขจากการเสพวัตถุที่ต้องอาศัยเหยื่อล่อ แต่มันคือนิรามิสสุข ความสงบเย็นที่เกิดจากใจที่ไม่กระเพื่อมไหวไปตามแรงเหวี่ยงของโลก ที่พึ่งพิงสุดท้ายที่เราแสวงหาไม่ได้อยู่ในป่าเขา ทะเล หรือวัดวาอาราม แต่อยู่ที่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในกายและใจของตนเอง ตามพุทธภาษิตที่ว่า อัตตาหิ อัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เมื่อใดที่โลกภายนอกวุ่นวายเต็มไปด้วยมลพิษทางอารมณ์ จงถอนความสนใจกลับเข้ามาที่ฐานของลมหายใจ กลับมารู้สึกตัวที่การเคลื่อนไหว กลับมาดูความกระเพื่อมไหวในอก ท่านจะพบความสงบนิ่งที่ซ่อนอยู่หลังเสียงรบกวนของโลกภายนอก เปรียบเสมือนก้นมหาสมุทรที่ยังคงนิ่งสงบเสมอ แม้ผิวน้ำด้านบนจะปั่นป่วนด้วยพายุเพียงใดก็ตาม จงใช้ทุกลมหายใจที่ยังมีอยู่นี้ ประหนึ่งหยาดน้ำค้างยามเช้าที่สะท้อนแสงอาทิตย์ แม้จะตั้งอยู่เพียงชั่วครู่ยาม แต่มันก็งดงาม บริสุทธิ์และฉ่ำเย็นถึงขั้วหัวใจ ปล่อยให้สุขและทุกข์ นินทาและสรรเสริญไหลไปเหมือนสายน้ำ ส่วนท่านจงนั่งนิ่งสงบอยู่บนฝั่ง มองทุกอย่างด้วยรอยยิ้มแห่งผู้ชนะ ชนะใจตนเองและชนะความหลงผิดทั้งปวง นี่คือการดีท็อกซ์จิตวิญญาณที่แท้จริง และนี่คือหนทางสู่ความเบาสบายอย่างยั่งยืน ขอความเจริญในธรรมจงสถิตอยู่ในดวงจิตของท่าน ตราบจนกระทั่งถึงซึ่งความดับทุกข์โดยชอบเถิด สวัสดีครับ